สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วถ้าคุณอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เคล็ดลับในเรื่องสุขภาพคุณก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราตอนนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะเคล็ดเด็ดเผยอาการปวดท้องทั้ง9จุดหมายถึงอะไรนะคะรีบดูก่อนจะสายเชื่อว่าเราทุกคนนั้นต้องเคยมีอาการปวดท้องกันอย่างแน่นอนนะคะแต่รู้ไหมว่าปวดท้องแต่ละตำแหน่งนั้นนะคะสามารถบอกโรคได้ด้วยมาดูกันว่าแต่ละตำแหน่งนั้นจะบอกอะไรเราบ้างนะคะ1ค่ะชายโครงขวาเป็นจุดของตับแล้วก็ถุงน้ำดีหากกดแล้วเจอก้อนแข็งปวดกับอาการตัวเหลืองตาเหลืองก็จะหมายถึงว่าของบกพร่องเกี่ยวกับตับแล้วก็ถุงน้ำดีค่ะปวดมากหาหมอดีกว่าไตลิงจีแล้วก็กลางตัวเราตรงซี่โครงซี่ล่างสุดกลางตัวจะหมายถึงกระเพาะอาหารกับอ่อนแล้วก็ หากปวดเป็นประจำเวลาหิวแล้วก็อิ่มก็หมายถึงอาจเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะคะหากปวดรุนแรงร่วมคลื่นไส้อาการอาเจียนอันนี้ตับอ่อนอักเสบหากคลำเจอก้อนเนื้อค่อนข้างแข็งก็มีขนาดใหญ่ อาจหมายถึงตับโตปรึกษาหมอคำได้ก้อนสามเหลี่ยมแบนเล็กๆมักเป็นกระดูกลิ้นปี่อันนี้ก็เป็นปรึกษาหมอได้เลยค่ะ3นะคะปวดชายโครงขวาเป็นตำแหน่งของน้ำหากเจ็บต้องปรึกษาหมอโดยด่วนนะคะปวดบ้านเอวขวาสาวๆจะเป็นกันมากไปตำแหน่งนี้คือท่อไตไตลำไส้ใหญ่ปวดมากจะหมายถึงลำไส้ใหญ่อักเสบปวดร้าวถึงต้นขาอันนี้แรงหน่อยเริ่มต้นเป็นนิ่วในท่อไต ปวดร่วมกับปวดหลังแถมมีไข้นะคะ หนาวสั่นด้วยปัสสาวะคูณอันนี้แรงหน่อยกรวยไตอักเสบอย่าผืดนะคะหาหมอได้เลยค่ะ เจอก้อนเนื้ออันนี้ก็หาหมอวินิจฉัยได้ด่วนค่ะปวดรอบสะดือมันคือตำแหน่งลำไส้เล็กมักพบในคนที่มักท้องเดินแล้วก็กดแล้วปวดโคดมันคือไข้ติ่งค่ะปวดมากๆหาหมอด่วนแต่ถ้าปวดแบบมีลมในท้องด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจแค่กระเพาะลำไส้ทำงานผิดปกติค่ะปวดโนนเอวนะคะเอวซ้ายเป็นตำแหน่งท่อไตไตลำไส้ใหญ่นะคะปวดท้องน้อยขวาเป็นตำแหน่งไส้ติ่งท่อไตเลือปวดมดลูกนะคะหากปวดเป็นระยะยาวนะคะร้าวๆมาที่ต้นขาหม ถึงว่ากรวยไตอาจเป็นอะไรสักอย่างแล้วหาหมอได้เลยค่ะ กดแล้วเจ็บๆอย่าทนค่ะไปหาหมอเลยเพราะเป็นอาการของไส้ติ่งอักเสบกดร่วมกับมีไข้สูงหนาวสั่นมีตกขาวผู้หญิงเท่านั้นเน่ก็เป็นเพราะมันคือปีกมดลูกอักเสบ เจอก้อนเนื้อเบื้องต้นอาจเป็นก้อนไส้ติ่งหรือก็รังไข่ผิดปกติขาปวดทั้งน้อยจะเป็นตำแหน่งกระเพาะปัสสาวะแล้วก็มดลูกปวดเวลาถ่ายปัสสาวะหรือก็ถ่ายกับปิดกับปล่อยนะคะและได้ง่ายเลย แล้วมันคือการปัสสาวะอักเสบแล้วก็แรงหน่อยนะคะคือนิ่วในกระเพาะปัสสาวะแต่เป็นกันน้อยค่ะ ปวดเกร็งเวลามีประจำเดือนไม่มีอะไรมากคุณกำลังมีประจำเดือนแต่ในรายที่ปวดเรื้อรัง ผู้หญิงแต่งงานแล้วไม่มีบุตรไม่อยากบอกปรึกษาหมอโดยด่วน คือมันอาการมดลูกผิดปกติ ปวดท้องน้อยซ้ายเป็นตำแหน่งเอกมดลูกนะคะแล้วก็ท่อไตปวดเกร็งเป็นเวลาระยะยาวระยะมาต้นขานะคะมักเป็นนิ่วในท่อไตปวดร่วมกับมีไข้หนาวสั่นตกขาวเป็นเพราะมดลูกอักเสบปวดร่วมกับถ่ายอุจจาระผิดปกตินะคะ อาจเป็นเพราะลำไส้ใหญ่อักเสบคำพบก้อนร่วมกับอาการท้องผูกเป็นประจำค่ะอาจเป็นเนื้องอกในลำไส้ขอบคุณนะคะที่คุณได้ดูวิดีโอนี้และคุณก็เห็นว่าคุณปวดท้องแบบไหนนะคะคุณก็อย่าลืมไปหาหมอให้ทันเลยนะคะแล้วก็ถ้าคุณรู้ว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์คุณก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ